สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางคือเก่านะครับท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางมาหา พระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหา หลวงพี่ท่านผู้ชม นะครับ จะพามารับชมครับ ย้ำให้นะครับ ให้ หลวงพี่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับผม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ ถ้าบ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับ หลักร้อยถือว่าแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อย 8 นะครับผม หลัก 10 บนก็ถือว่าแม่นมา 6 นะครับ เอางวดแรกของปีนะครับ จะจับคู่จะแม่นบ่นะครับ เข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับ มาให้หลวงพี่เน้นย้ำให้นะครับ บรรยากาศปีใหม่นะครับ บ่าวเฒ่าก็ขออวยพรให้ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ให้ร่ำให้รวยอายุมั่นขวัญยืนนะครับท่านผู้ชม สิ่งบ่ดีก็ให้ผ่านไปในปีเก่านะครับ ปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม ให้ร่ำให้รวย นะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกัน กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
ทำบุญ
ก่อนออกกระแวะ ครับ
ให้ FC ให้โชคให้หมานเด้อปีใหม่เนี่ย
ครับ
สาธุค่ะ
เริ่มต้นงวดแรกนี่ให้โชคให้หมาน
สาธุครับหลวงพี่นะครับผม มาให้หลวงพี่
ให้รวย
ครับ ย้ำให้ก่อนออกท่านผู้ชม นะครับ มาหาหลวงพี่แล้วตั้งแต่ต่องวดนะครับ ปีใหม่ก็มาอีก <laughs> เอามาฟังนำกัน จังไดครับ เข้าปีใหม่มา
อย่างว่านี่แหละ ปีใหม่มาก็อยากให้โชคให้หมานแล้วเนาะ
ครับผม
เพิ่นสิให้นะมา
นะครับ ธรรมดาต้นปีนี่ก็ถือว่าเข้าดีเนาะ หลวงพี่เนาะ
เริ่มมา เริ่มมาแล้วมันต้องเข้า
ครับ เอานะครับ มาให้หลวงพี่เน้นย้ำให้ เดี๋ยวเนาะ ชุดที่หลวงพี่ เบิ่งนำชุดที่หลวงพี่เขียนให้บ่ ครับผม หรือเบิ่งนำชุดนำบ่าวเฒ่า
ก็เบิ่งตัวนั้นก็ได้
ชุดนี้บ่ครับหลวงพี่ ยังเหมือนเดิมบ่ครับผม
แล้วก็
มีตัวเพิ่มบ่ครับ
มันบ่มีแหล้ว ก็มีแต่ใส่ล่างใส่บนเลยเนี่ย
ครับผม ชุดฟันธงเลยบ่ครับผม
ฟันธงเลยเนี่ย
ครับ ชุดใดครับหลวงพี่
อันนี้ก็อยู่นำนั่นคือเก่า
ชุดล่าง นี่ครับ มีเพิ่มตัวไหนบ่ครับผม อันนี้ชุดบนชุดล่าง นะครับ ชุดบนชุดล่าง มีเพิ่มตัวใดบ่ครับ
เพิ่มบ่
ครับผม หรือมีตัวเน้นตัวใดบ่ครับ
ตัวนี้มันก็ตัวเก่านี่แหละ
ครับ
ทำนั่นนี่
47
แม่น
<coughs> อันนี้ชุดบนชุดล่าง นะครับ สามตัว 547 447 หลักร้อย 4 กับ 5 นะครับ เน้นที่ 47 ตัวรองคือ 57
ทำสุดนี้มันก็คือเก่านี่ล่ะ
ครับ เห็นชุดนั้นคือเห็นเขียนตัวไหนครับ ที่สมุดของหลวงพี่
ตัวนี้วะ นี่บทสรุปมันก็คือเก่ามา
สรุป
แต่ว่าเพิ่มตัวนี้
นะครับ เอาคือมีชุดบนที่มีเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เพิ่มตัวไหน
เนี่ยครับ เห็นไอ้
คือมี 17 ค่ะ
คือมี
เอา 17 นั่นก็นั่นให้อยู่ดี
เอาในชุดนี้ป่ะครับผม ในชุด
แม่น ก็อยู่นั่น
อ๋อ ในชุดนี้ ท่านผู้ชม
ให้อยู่
นี่
แต่มัน
นี่ครับ
บ่แม่นสิเอาตัวใหม่มา
<laughs> ชุดหลักร้อย แล้วชุดล่างมีเห็นมีเพิ่มตัวใดครับหลวงพี่
ชุดล่างบ่
ครับ
ก็เพิ่ม 79 นี่แหละตัวเดียวนี่
เอานี่ป่ะครับผม
นี่แหละ
เอาล่างคือบ่มี 09
นะ เดี๋ยว 09 นี่ล่าง
ไอ้ที่ให้ผมบ่มี 09 นี่บ่ อ๋อ อยู่ในชุดนี้
แม่นนี่
09 อยู่ในชุดนี้
ว่าเป็นนั่นอยู่แล้ว คำ 09 เราไปนั่นเลย
อ๋อ นี่ครับ
ล่างเลย
09
บ่ต้องกลับเลย 09
ถามมาล่างคือมาตรงๆ
มาตรงๆเลย 09
เห็นไหมครับ บนล่าง 9009 นี่ครับ
กลับไว้เท่านั้นกัน
ตัวเดียวนี่ ในชุดนี้ก็เลยมี 09 แต่ว่าใจผมเขียนเพิ่มขึ้น 79 ป่ะครับผม
แม่น
79
ตัวกันสุดๆเลยนั่นน่ะ
ครับ ตัวกันป่ะครับ 79
แม่น แล้วแต่เอฟซีชอบล่ะ
เอาท่านผู้ชม
ก็มานำสูตรนี่ละ 79
ชุดล่าง
ยังบ่ได้จับให้ตัวนี้
เพราะว่ากะติด 9 นี่นะครับเนาะ
แม่น ติด 9 อยู่
ติด 9 นะครับ 79 นะครับ ชุดล่าง 17 ก็อยู่ในชุดนี้แล้วนะครับผม
พอ 9 มาคือ 9 อยู่หลักหน่วยเลย
เห็นไหมครับ
มั่นใจ 9 อยู่หลักหน่วยนะ 9 มา
บน 617 617 ให้ผมเขียนให้เอฟซีนำมาครับเนี่ย
617 ก็อยู่นั่นนี่คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าย้ำโค้งสุดท้ายให้
ย้ำเอาโค้งสุดท้าย 617 ท่านผู้ชม 17
ว่าโค้งสุดท้ายนี่ บนเน้นที่ 1
อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับมี
ค่ะ
เพราะว่า 17 ก็อยู่ในชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน เห็นไหมครับ 6 หลักร้อย 617 เลยเขียนใส่ให้นำนี่ครับ สรุปของหลวงพี่สรุปโค้งสุดท้าย เห็นไหมครับ
เน้นที่ 1 บน
09 ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ 09 90 นะครับ บนล่างเห็นไหมครับ ที่มาหาหลวงพี่เป็นชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แต่ว่าหลวงพี่ย้ำมันว่า 09 90 นี่มาล่างได้ เห็นไหมครับ ถ้ามาคือมา 09 ก็มีเขียนตัวเน้นให้ไปคือ 617 17 17 ก็อยู่ในชุดเน้นบนอยู่แล้ว 1758 นะครับ มีเพิ่มคือชุดล่างคือ 79 ท่านผู้ชม
นี่ก็หลักมาก็เน้นที่ 1
ครับ
รองคือ 0
หลักร้อย 645 หลักสิบบน 501 หลักหน่วยบน 789 นะครับ หลัก 5 57 58 59 หลัก 0 07 08 09 หลัก 1 17 18 19 เห็นไหมครับ 17 ก็ยังอยู่ในชุดนี้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ หลวงพี่เพิ่นเขียนบ่าวเฒ่าก็เลย เขียนเพิ่มให้แต่ว่า17ก็อยู่ในชุดนี้อยู่แล้ว
แม่น
นะครับเนาะแต่ว่ามีเพิ่มชุดล่างคือกัน79นะครับกัน79 09คืออยู่นี่อยู่แล้วนะครับ 0990เห็นไหม0990เป็นบนล่างนะครับ
แม่น คำมาคือคำมา7ก็คือ79ตรงๆเลยล่าง
ค่ะ
ว่า
ถ้าเน้นคักๆถ้ามักคักๆคู่ไหน
9 มักคักๆบ่
หลวงพี่
มักคักๆครับล่างแต่
ครับผม
ล่างมันก็สิเป็น อันนี้แหละนี่กับอันนี้แหละ
65
แม่น65นี่แหละ
65กับเอ
เพราะเอาแต่ 65ไว้อย่างเดียวเลย
กับ
บ่ได้เอาตัวอื่น
ลอตเตอรี่ของไอ หลวงพี่มิตร65
เออรถ แม่น
เอาแต่65ตัวเดียว
แม่น
ถ้าล่างขึ้นมา65กับ 9009
แม่น แม่น
ถ้าชุดบนนะครับชุดบนมักชุดใด
สุดบนนะสุดบนก็มัก17กับ19
17กับ19ท่านผู้ชมนะครับชุดบน17นะครับ19ก็อยู่ในนี้
มีแค่นี้ว่าเน้นหนึ่งบน
อ่า
ความหลัก10บน
ครับ
เพราะว่าตามที่มันมาแต่เก่ากับอยู่ตำแหน่งบน
ครับเอานะครับอันนี้เป็นชุดหลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับ อันนี้เป็นชุดที่บนล่างนะครับบนล่างกัน17บ่าวเท่าเขียนมาให้เพิ่มขึ้นตัวนี้นี่ครับผม
คำจะเอาสุดเดียวกับ617นี่ก็ตัดอันนั้นนี่ก็ได้
617 นี่ครับ
ครับ FC อยากตัดแต่ว่ามันตามหลักมันอยู่แล้ว
17 ถ้าผู้ใดมักชุดล่างคัดกับ3คู่นี้ครับ
สามคู่นั่นเลย
09 65 79นะครับผู้ใดมักชุดคัดก็คือชุดนี้
คำมักหน่อยก็เอาแค่นี้แหละ
ครับผม
ล่างบนล่างไว้ก็ดี
แล้วผู้ใดมักเต็มชุดบนคือตามนี้นะครับ กันบนล่างไว้คือ9009ตัวนี้กันบนล่างคือ9009นะเพราะชุดนี้เป็นชุดบนถ้ามาบนมาตรงๆ
มาตรงๆแม่น
ถ้ามาล่างจะมาตัวกลับ เขามาหลายงวดแล้วครับงวดนี้บ่เขาแต่งวดที่ผ่านมา
งวดนี้ต้องเข้า
งวดที่ผ่านมา
ไปล่างก็คือเป็นตัวกลับเลย
ครับงวดที่แล้วมาแค่หลักร้อยกับหลักสิบ
คำว่าหนึ่งไปล่างมันก็ต้องเป็นหลักหน่วย
ครับ
คำมาบนเป็นหลักสิบ
ครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนี่ครับผม และ547กับ447นี่เด่นป่ะครับหรือบ่เด่น
มันก็เด่นอยู่สุดนี่ก็ดีแต่ว่ามัน
57 ก็ตรงกันนี่นะครับเนาะ57
ก็มีแค่สามคู่สี่คู่นี่แหละ
ครับ
5 4 7แล้วก็6 5 0 9
ครับ 47 65 09
แม่น
ท่านผู้ชม
แล้วก็ 17เนี่ย
แล้วก็17
แม่นสี่คู่
47 65 09แล้วก็17 4คู่
แม่น สี่คู่
นะครับสรุปให้ติดบนล่างไว้เลย
ติดบนล่าง
ครับ47 65 09แล้วก็17ติดบนล่างไว้เลย
แม่น บนล่าง
ครับผม นี่แหละครับ
มันไปได้ทุกทางอันนี้ตัวนี้
ฝันดีป่ะครับปีใหม่
โอ้ย ว่าสิต้อนรับอยู่เลยนะ
แม่นบ่ครับผม
นี่ ว่าสิจับคู่ใดให้นะ ว่าถืกแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ตรงๆ แล้วนะ
ถืกแล้วอยู่ในนี้บ่ครับผม
แม่น บ่อนเก้าคู่นะ
เอา แต่ว่าชุดสามตัวให้เน้นตัวใด ให้เน้น 609 หรือ 509 นี่บ่ครับผม
อันนี้บ่
หรือเน้น 547 กับ 447
มันก็มักจนหมดอยู่เลยนี่
ครับ ชุด
แต่ว่า สามตัว 09 นี่ ย่ามันไปล่างหลายกว่า
ย่านมาล่างถ้ามาล่างคือ
มัน มันเป็นตำแหน่งล่าง
ครับ
09 มันบ่ขึ้นบนนะ ก็สิบ่จังเนี่ยจับ มันก็ต้อง
ครับ
มันก็สิตัวนี้แหละ 547
ถ้าสี่คู่ ถ้าสรุปสี่คู่ก็คือ
แม่น ก็สรุปสี่คู่นั่นเลยนะ ทำบ่อยากจับเอาหลาย มัน
ครับ
สิจับถืกบ่ มันเป็นมีแต่ตัวเด่นของมัน
ครับ ตัว ถ้าสี่คู่ก็จะมี 47
แม่น
65
แม่น เอาสองตัวนั่นแหละ
09
แม่น เขามักน้อย 17 มักน้อยโค้งสุดท้าย
ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนสรุปให้ครับผม
จัดก็จัดไปตัวสี่คู่นั่น
ครับ 47
47
65 09 ป่ะครับ
09 ตัวอันตราย เพราะว่าแบ่งล่างแบ่งบนให้อยู่นะ ก็เบิ่งนะฮั่น
17 นี่ ชุดสรุป
ตามแบ่งให้กันแล้วแต่เอฟซี แต่ 09 มันเป็นเน้นล่าง
ครับ ถ้าผู้ใดมักสี่คู่นี่ก็คือตามนี้
ตามนี้
ชุดสรุปท่านผู้ชม เน้นสี่คู่นี่ หาลอตเตอรี่ท่านหาเลยนะครับผม อันนี้คัดออกมาให้แล้ว
คัดแล้ว
คัดออกมาให้สี่คู่เด็ดนะครับ คัดออกมาจากนี่แหละนะครับ ชุดนี้ คัดออกมาจากชุดบนชุดล่างนะครับ คัดออกมาให้จากชุดนี้ นี่ท่านผู้ชม คัดออกมาให้นะครับ ก็จะเน้นสี่คู่นี้
ว่าคัดคัดอย่างละ
ชุดสรุปสี่คู่นี้ท่านผู้ชมผู้ใดมักหน่อยคู่
หน่อยคู่
หาได้โชคนะครับหลวงพี่เนาะ
แม่น โอ้ย ว่าได้อยู่เลย
ครับ
ผู้เจ้าก็มั่นใจอยู่ 65
หลวงพี่กะลอตเตอรี่เอาต้อง 65 ตัวเดียว
เอา 65 ตัวเดียว
ครับ
ก็ 10 กว่าใบนะ
ครับท่านผู้ชม เอากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ท่านผู้ชมนะครับ ปีใหม่ก็ขอให้ได้โชคนะครับ ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนนะครับผม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆ นะครับ
เบิ่งซะก่อนก็ได้ ยังให้ ครับ ความปีซะก่อน งวดแรกมันสิออกมาแนวใด มันเข้าไปแนวใด
ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ